กลับมาชมกันต่อกับดวงชะตาที่มีทั้งเรื่องโดดเด่นและเรื่องการสูญเสีย แต่ดวงชะตาของคุณหมอพรทิพย์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราไปฟังคำพยากรณ์จากอาจารย์ลักษณ์กันต่อได้เลยครับ
ประเด็นเรื่องความรักและครอบครัวเนี่ยที่พอเห็นปั๊บเนี่ยเสาร่วมจันทร์ มันเป็นคู่พลัดพราก คุณผู้เป็นดวงชะตาปริศนาที่อยู่อีกห้องเนี่ย จะต้องเคยเจอใครสักคนหนึ่ง เคยรัก แต่ต้องพลัดพราก บทละครเรื่องความรักในละครทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจบสวยกับจบแล้วจากอันเนี้ย มันเป็นบทน้ำตาครับ เสากับจันทร์ดาวคู่นี้คือคู่พลัดพรากถ้าอยู่ด้วยกันนะเพราะมันมีเรื่องของความผูกพัน ข้อที่สองมันสุขมรณะไงหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ถ้าดูว่าดาวความรักจะสมหวังหรือไม่ดูประการที่หนึ่งดาวศุกร์เสียไหมถ้าศุกร์ร่วมเสาศุกร์เล็งเสาศุกร์มรณะศุกร์อริความรักจะไม่ค่อยลงตัวถ้ามีความรักนั้นแปลจะเป็นรักแท้หรือรักติดตรึงจิตที่ไม่เคยลืมเลือนแต่ก็ต้องจาก แล้วถ้าเกิดจะไปอยู่กับใครมักจะเจอใครที่คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยดวงชะตาเนี่ยมีวิบากชะตากรรมบางประการ
คำพยากรณ์ชุดที่ 4 เรื่องความรักและครอบครัว แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษดวงชะตานี้อาจต้องพลัดพรากกับคู่ครอง ไม่มีเวลาให้กับคนรัก หรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
มันครั้งแรกมันก็คงจะเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันอะ
ค่ะ
เจอกันแล้วก็ชอบแต่ว่า สุดท้ายก็คือเขาก็มีหลายคนอะ
อ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็
ืม
ตัดใจเลิกไปเลยแล้วเราบอกกับตัวเองเลยว่าจากนี้ฉันจะไม่รักใคร
เอาไม่
แล้วก็ไม่เคยสนใจอีกเลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่สนใจคือเรารู้สึกว่าโอ้ยรกสมอง
โอ้โฮ
มาเจอคนที่สองมันยังไม่ทันเป็นความรัก
ค่ะ
ก็คือว่าอาจารย์ท่านหนึ่งบอกคุณแม่ว่าเตรียมตัวแต่งงาน ใช่ไหมคะก็เลยไปสืบในที่สุดก็เจอแล้วเราก็ดูว่า ราศีลัคนาเป็นยังไงเพราะเราร้อนมาก
ค่ะ
สุดท้ายพ่อก็จะเป็นคนที่จี้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อย่างนี้แล้วสุดท้ายทำไมถึงไม่แต่งงานคือว่าเรายังไม่ได้รัก
อา
แต่ว่าที่แน่ๆคือพูดกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมใช่อยู่แล้วเพราะว่าคนละแนวค่ะเขาเป็นแนวธนาคาร
อ๋อ ค่ะ โอ้การเงินมาเลยอะ
ใช่เราก็บอกเขาตั้งแต่ตอนเจอแล้วว่า ชีวิตนะไม่ต้องมาเปลี่ยนนะ
อืม
เพราะเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือเราโดดเข้าไปช่วยเขาเราก็อาจจะเดือดร้อน แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนธรรมชาติให้ลูกสาวมา10
อา
ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็เลย ไม่ต้องแยกค่ะแต่ว่าไม่ต้องคุยกันบ่อยๆ
ค่ะ <laughs> พร้อมกับคำทำนายชุดต่อไปไหมคะคุณหมอ
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วอาจารย์ลักษณ์คะปรัชนีของเราเนี่ยบอกว่าอยากฟังคำทำนายชุดต่อไปแล้วค่ะ
ดวงชะตานี้จะมีณดีคือณเมตตามหานิยมอยู่กับตัวเองมีพฤษฎีเป็น4กับดวงชะตา ลัคนาอยู่เมษนับ1 2 3 4มีเลข5ดาวพฤษฎีอยู่ในภพพันธุ มันเป็นเกณฑ์ที่สามารถยกระดับเปลี่ยนฐานะ มันเป็นเกณฑ์ที่ไปพบพระไปพบผู้ใหญ่ใครใครก็เกรงใจผู้ใหญ่เมตตาคนสำคัญคือคุณเป็นคนที่มีณดีเรื่องนี้นะ แต่ข้อหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่อง ที่เพิ่งเห็น คือดวงชะตานี้เนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวอังคารลอยเด่นอยู่ในเรือนลาภะดวงเดียวเลย แปลว่าบางครั้ง ท่านสุภาพสตรีที่เป็นแขกรับเชิญท่านนี้ที่อยู่นอกห้องนู้น จะต้องรู้สึกงี้เดียวดายอาดูล <laughs> มันเดียวดายนี่บางทีเหมือนมีเกิดมามันไปไหนกันหมดวะไอ้คนคุ้นๆเนี่ยคนอื่นเขาเห็นมีครอบครัวมีพรรคพวกเพื่อนฝูงคึกคักแต่ทำไมบางทีท่านไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียว ก็จะไปยากอะไรล่ะ คุณมีอำนาจบารมีมาหลายชาติภพ อดีตอาจจะเกิดเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์หรือเป็นแม่ทัพนายกองที่ยิ่งใหญ่แล้วใครมันมาใกล้ได้ไหมล่ะทีนี้มาดูเหตุการณ์จร ปี65ตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงวันที่17ตุลาปี66เนี่ยราหูจรทับดวงชะตาโหราศาสตร์มันก็มีเกณฑ์ทายว่า อสุรินจรถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับลักษณ์ท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสันโอ้โหทายตายเลยนะ ทีนี้ผมดูงี้ครับ เนื่องจากลัคนาอยู่ราศีเมษ พระราหูเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะและพระราหูเดิมอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าสำเร็จหรือเป้าหมายเมื่อสุภะจรทับลักษณ์ สุภะสำเร็จจรทับจุดเกิดและมันมีโครงกลอนอีกบทหนึ่งว่าอสุรินมาดแม้นจรกุมลักษณ์เมษพฤษภตามจักเลิศแล้วชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนาเป็นทหารชาญทแก้วยศกล้า กลางนรงค์นะคือมันถ้าเกิดว่า ท่านสุภาพสตรีตามดวงนี้ต้องมีเรื่องแข่งขันต่อสู้ทางการงานและชีวิต ก็ เป็นทหารชาญทแก้วไง อยู่ในสมรภูมินักรบอ่ะจะพังจะแย่แต่มันผ่าน มันเป็นจุดผ่านได้คือ66ปลายปีต่อปี67มันมีสภาพที่ดาวเสาร์จรยกจากมังกรยกเข้าสู่ราศีกุมไม่ทับกับอังคาร เวลาดาวเสาร์ทับอังคารเนี่ยเสาร์ทับอังคารมักจะมีอุบัติเหตุผ่าตัดป่วยเจ็บเกิดการเดินเตะหกล้มบาดเกิดบาดแผลเกิดการบาดเจ็บคือทั่วไปน่ากลัวแต่ของคุณมันระดับหนึ่งมันไม่ถึงขนาดวิกฤตเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์กับอังคารเดิมไม่ได้ร่วมเล็งเพราะนั้นจากปี 67แล้วกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุให้ตกใจกลับตัวก็ไม่ได้จะไปต่อไปก็ไปไม่ถึงตรงนี้คือจังหวะกัก ตั้งแต่ปี67มา68นะกักชีวิตเหมือนกัก
ก็เป๊ะตรงที่
ค่ะ
โดนปปช.เพราะหนักสุด
ในชีวิตเลยไหมคะ
มันฟ้องศาลแล้วไม่ได้ฟ้องเราคนเดียว
ค่ะ
ฟ้องลูกน้องซึ่งลงไปทำงาน แล้วก็หันซ้ายหันขวาไม่มีใครช่วยเลยจริงๆก็มีคนที่เราปรึกษาได้ แต่ว่าก็ไม่มีหนทางที่จะช่วย
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็คือทั้งต้องจ่ายตังค์ทั้งต้องช่วยเหลือเหนื่อยใจมากเลยแล้วถามว่าแล้วปีที่แล้วจนจบถึงปีนี้หรือปีนั้นก็คือ
ยังฟรีซอยู่เลยไหมคะ
ศาลตัดสินแล้วค่ะว่าไม่ผิด
ค่ะ
แต่ว่าปปช.ก็ ยังอุทธรณ์ แล้วมันลงอะไรรู้ไหม
ค่ะ
คนอายุข้าราชการอายุ70มันต้องได้เงินบำนาญก้อนสุดท้าย
อา
มันดันแก้ระเบียบว่า ไม่จ่ายถ้ายังมีคดีติดทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเงินเดือนเรา
อ๋อ
และที่สำคัญคือเขาตั้งเป็นอะไรไอ้นี่ก็เป็นชนักเพราะมันเป็นคดี
ค่ะนี่ไงคือสิ่งที่อาจารย์บอกว่าในดวงอะมันฟรีซอยู่มันกั๊กมันติดอยู่
มันเป็นคดี ใช่จะไปอะไรก็มันก็ติดว่ามีคดีปปช.อย่างที่เขาบอกว่าที่มันเรื่องมันเหนื่อยทั้งหลายที่ไม่มีเวลาใช้ชีวิตวัยรุ่นเนี่ยจริงๆคือ มันมีแต่คนวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
เดี๋ยวไปถามค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นบ้างนะคะ <laughs> แต่ว่าที่อาจารย์บอกว่าในดวงดาวเนี่ยมันจะมีเกิดความรู้สึกว่าเดียวดายอ้างว้างเป็นยังไงคะ
<laughs> ค่ะ เออใช่ นี่แหละค่ะ ก็คือยามที่เราโดนถวายฎีกา
ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะหาใครได้เลย
ค่ะ
เดียวดายมากเลยแล้วก็กลับบ้านมาสามีก็เครียดอ่ะเพราะเขาอยู่ธนาคารใช่ไหมโน่นนอนมาเลยที่สถาบันแล้วมันเป็นช่วงตั้งสถาบันเราจะมาท้อแท้ก็ไม่ได้
ค่ะ จะไปปรึกษาเอาทุกข์ไปใส่เขาก็ไม่ได้
อ่าใช่ใช่ คำว่าเดียวดายในความหมายคือ เวลาที่เรา
มีปัญหา
มีปัญหาไม่เคยที่จะหาใครแล้วช่วยได้
ค่ะ
ประมาณนั้น
ส่วนที่อาจารย์ดูว่าดาวของคุณหญิงหมอเนี่ยไปวัดพระท่านก็เมตตาเข้าหาผู้ใหญ่ท่านก็เมตตา
โอ้ ใช่ค่ะพระแต่จะคือจะบอกว่าไม่รู้จักก็ไม่ได้คือพระท่านรู้จักเพราะฉะนั้นเวลาเรากราบแต่ละองค์เนี่ยก็ทุกองค์ก็จะเหมือนกับเมตตาแล้วเราก็มาทางนั้นเลยประมาณนั้น
ค่ะ อืม
แต่ส่วนเรื่องอุบัติเหตุใหญ่เรื่องขาเขอเนี่ยไม่มี
ค่ะ
เรื่องผ่าตัดเนี่ยไม่มีมีแต่อันเนี้ยที่แป๊กอยู่เนี่ย
อันงั้นเดี๋ยวไปถามดีกว่าว่าเรื่องสุขภาพจะเป็นยังไงแล้วไอ้ที่มันฟรีซอยู่กักอยู่เนี่ยจะปลดล็อกได้เมื่อไหร่สักที
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อยากเจออาจารย์ลักษณ์หรือยังคะงั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะห้องนู้นเชิญค่ะคุณหมอไปค่ะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำพยากรณ์ชุดที่ 5 พื้นดวงและเรื่องในอดีตของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษข้อแรกเป็นคนมีเมตตามหานิยมผู้ใหญ่รักและเอ็นดูข้อที่ 2 ดวงชะตาบางครั้งอาจต้องโดดเดี่ยวเดียวดายหรือต้องสู้คนเดียว ข้อที่ 3 ในช่วงปี 2565 ถึง 2566 เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือปัญหาชีวิตครั้งใหญ่ จบไปอย่างแม่นยำกับคำพยากรณ์ทั้ง 5 ชุดของคุณหมอพรทิพย์ซึ่งช่วงหน้าได้เวลาจัดเต็มแบบเห็นหน้า
ถ้าพูดถึงเรื่องของขายมรดกคือแปลว่าที่ดินใช่ไหมครับ คือในดวงชะตานี้นะมันไปไม่ได้หรอกคือมันถูกลดค่าด้อยค่าไม่มีราคา
ช่วงหน้าห้ามพลาด